ดักกบ
กูไม่ใช่หรอกกูว่าเหยียบไอ้ที่รูปูเจาะ
ดักปลา ทำนวด
เออ
ทางอะไรครับเนี่ย
อืม
ของเล่นใหม่ โอ้โห อี พี สอง จะไป
เดี๋ยวไปถ่ายเป็นคลิปเรียวสั้นๆ
พอ
ลงไปก่อนคนหนึ่งไหม แอมลงไปก่อนนะ แอมลงไปก่อน
ทำไมนะวุฒิไม่เอากล้องนี้ ถ่ายกล้องอ้อยมาซ้อนต้องอันไว้เลย
กองเลยกอง
รูดรูดรูด แหมนัดตีห้าครึ่งตีห้าครึ่งต้องไปยังไม่ตื่นเลย
ไอ้เหี้ยอย่าไว้ตื่นเลย
ใจ เอาไว้ปักปลาช้อน ปักน้ำปลาปัก อาจจะยกระวังเปิด ปวดนะ
รอบนี้มาเชียร์พร้อมนะ
อ่ะโศกโศกโศก เนี่ยพอถ่ายวิดีโอแล้วมักไม่ค่อยกินอย่างเงี้ยแหละ โศกโดนแล้วโดนแล้ว นี่มา ปลาทูปลาทู อันนี้เตรียมเบ็ดตกกระเบน
เราต้องใส่เสียงข้างหลังด้วย
อ่า
หรือตัดเสียงตรงนี้ออกแล้วก็มาใส่เสียงผมต้องพากเสียง
บอกให้มึง
ดูผลผลิตหน่อย มาดูปูกี้
ปูกี้หรือปูโก
ตึงไหมตึงไหม
ตึงมีตั้งสี่ลูก
ลูกแรกไม่มีอะไรเฮ้ยมีหอยหวานด้วย
มีกุ้งเว้ย อุ้ยไอ้อุ้ย
อุ้ยโอ้ปูมาหนึ่งแล้ว
ไอ้ใบ
ไอ้แปะด้วย
อันหลังมันยาวด้วยวะ
เฮ้ยเอาหลังมีสองตัว หอยหวานด้วย
เฮ้ยได้กุ้งอะไรตัววะ เออกุ้งเป็นเนี่ย ล่อผงเอา
เว้ย
ใช่เว้ย
อะไรวะ
ตุกตุก
นี่มันไอ้นี่กระเบน
แกแบน
กระเบน
ตัวอะไรครับตัวอะไรครับผมเออ มันว่ายอย่างนั้นเหรอวะทุกทีปลา
กระเบน
จังมองไว้นะจัง
โชว์โชว์ปลาโชว์ปลากระเบน
แกเบน
กระเบน
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปอ๋ออ่า
ไอ้แล้วห่างมีพิษไหมนะ
สวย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 เดี๋ยวย้ายก่อน
ถ่ายคลิปด้วยนะ
ถ่ายไปแล้ว ถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อย่าปล่อยอย่าปล่อยงัดอย่างเดียว ไม่เล่นไม่เล่นงัดอย่างเดียวไม่เล่น
งัดมาเลย
ปิดหน้าลอกเล่นเลย
เป็ดเป็ดแบบนี้
เอาเลย
ไม่โดนแล้ว
ไม่ทันไม่ทันมึงดึงมาทางนี้
ไม่ไม่เล่นไม่เล่น เล่นไม่ได้เดี๋ยวพันต่อ
ย้ายไปตรงนู้นนะย้ายไปตรงไอ้เอกอะ ได้เรื่องว่ะ กระพงยักษ์กระพงยักษ์ ไปไหนดูหน้าหน่อยเจ็ดเค ดูหน้าหน่อยดิเอาหน้ามาดู
มาใกล้ๆละค่อยๆลากมา
เย็ด
เฮ้ยหันหันหน้าไปทางนู้นเดี๋ยวตะกั่วเดี๋ยวรุดแล้วตะกั่วมันจะตี
เออเออเออลุง โอเคโอเคโอเค
อุ้ยสมใจยากว่ะเอก มันโต้น้ำอ่ะ
ไม่ถึงวะ
ถึงยัง
ยักษ์อีกหน่อย
ยัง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 
ถึงยัง ถึงยัง
ยังยัง ขึ้นมาแล้ว
เบียร์เข้าปาก
เขาปากปะ
ปล่อยกันไหม
เขาปากพอดีไหม โอ้
ใหญ่ลบโอ้ยเหยียบห้างตันเงี้ย
อุ้ย กิโลเนี่ย
เหยียบยังไง
เหยียบห้างเลยพี่เหยียบปลายห้าง
เหยียบตรงไหน
ยังไม่เลือดยังไม่เดินละ เลือดกูจะไม่เดินแล้ว
นี่คือการถอดตะหม้อครับ
ก่อนกลับ เยอะที่ดักปู
กูจะลงน้ำอยู่แล้วเฮีย ระวังรูด
เป็นไง
อุ้ยเชี่ยมากหมุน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 ก่อน หมุนก่อน
ไม่ได้
หมุนหมุนหมุน
มาดักปูเลยแถวนี้ เรียบร้อยสิครับ
เร็วๆกูรักกลับ
เดี๋ยวมึงเอาที่เกี้ยวเกี้ยวมาเลยนะเกี้ยวพังเลย
เออ มาใกล้ๆ
ปลาไม่ได้เยอะที่ดักปูก็ยังดี
วางเหี้ยไม่ดูเบ็ดเลยครับ
ไม่ดูเบ็ดเลยไปเอ็ดเอ้ยไหนวะมายัง
นั่นนะตะกั่ว
เฮ้ยเห็นอะไรแล้วดำๆเห็นแล้วเห็นดำๆแล้วเว้ย
ตัดไอ้ขาดไหม
จะได้แต่กู้ไอ้
เออตัดไอ้นั่นมันตัดเอ็นโอ้ไอ้สัตว์
อ๋อ เฮ้ยกูรู้แล้วโจ้โจ้ดึงดึงไว้ก่อน
เดี๋ยวเถอะกูไปเจ็บกูแล้ว
ล้างไว้ล้างไว้เฉยล้างไว้เฉย
อะไรวะ
ไอ้เรือ
ทำแบบบักคำได้อะ
ไม่มีร่วง
เชือกมันไม่ได้งองเดียวไม่มีทาง มันไม่ไปไหนหรอก
ลงได้นะครับ
โอ้ยขี้ข้านเข้ามือล้วงเข้าไปในรูอ่ะอ่าอ่าอ่า มีหน้ามาเลย
มาเลย
ออกหมดแล้วใช่ไหม
นี่คือการฝึก
นี่แหละ
โอ้ยถ้าคนผ่านทหารมาไม่กลัวแล้วแบบเนี้ย
กูเองเนี่ยกลัวความสูง